สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆนะครับผม วันนี้แอดก็จะมารีวิวรถไถ คูโบต้าอเนกประสงค์เข้าร่องอ้อยนะครับ เป็นรถไถรุ่นเล็กนะครับ หรือว่ารุ่น B นะครับ B ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ หรือว่าเป็นรุ่นที่ฐานล้อจะแคบกว่าปกตินะครับ หรือว่ารุ่น Narrow นะครับ เป็นรถประมูลนะครับผม ราคาแอดตั้งไว้อยู่ 146,000 บาทนะครับ 146,000 บาท ก็มาพร้อมอุปกรณ์ก็คือตัวโครงกันอ้อยนะครับ อย่างเดียวเลยนะครับผม ยางหลังก็ให้อยู่ประมาณ 70-80% นะครับ รถพวกนี้มันเป็นรถแบบใช้งานไม่หนักนะครับ ใช้งานในร่องอ้อยนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานจะน้อยกว่ารถที่มีอุปกรณ์ใบมีดหน้าอยู่แล้วครับ ยางหน้าก็อยู่ประมาณ 70-80% นะครับผม โครงกันอ้อยเดิมๆนะครับ รถคันนี้เป็นรถประมูลนะครับ แอดก็เอามาเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะครับ เนื่องจากแบตเตอรี่เสื่อม จะพาเปิดดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องก็จะเดิมๆนะครับ สีมงสีมาร์กยังอยู่ทุกจุดนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับ ฝุ่นเยอะหน่อยครับ เพราะว่าเพิ่งล้าง เป็นรถประมูลนะครับ แอดประมูลมาเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ก็ เพิ่งจะเอามาล้างๆนะครับ แล้วก็ มาลงให้ FC ดูครับ ยางหน้าขวาหน้าซ้ายให้อยู่ประมาณ 70-80% นะครับ ยางหลังซ้ายก็อยู่ประมาณ 70-80% นะครับผม ชั่วโมงการทำงานอยู่ 385 ชั่วโมงแท้นะครับผม ตัว เขาเรียกว่าบาร์โค้ดยังอยู่นะครับ พวกบางโคนสีเดิมทุกจุดนะครับ เบาะเดิมนะครับ ไม่ฉีกไม่ขาด ใครที่รวยจากอ้อยก็มาซื้อรถแอดหน่อยนะครับ แอดขายในราคาถูกนะครับ อยู่ในเส้นทางก็ส่งให้ฟรีนะครับ ข้างหลังนี่แทบไม่ได้ใช้งานเลยครับ อุปกรณ์พ่วงลากก็มีมาครบนะครับ ท้ายสวยๆครับ ซีลล้อซ้ายขวาไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เป็นซีลคล้ายๆพวก KRT นะครับ เป็นซีลที่แกะออกมาได้เลยครับ เป็นซีลชั้นนอกนะครับ ก็เสนอราคาไว้ที่ 146,000 บาทนะครับ 146,000 บาท คลิปนี้อาจจะมานิดหน่อยนะครับ เนื่องจากรถใหม่นะครับ เอกสารเป็นเอกสารประมูลนะ ใครอยากจะให้แอดโอนให้ก็สามารถโอนให้ได้นะ เพราะว่ารถประมูลเป็นชื่อแอดเองนะครับ เปิดดู ตัวนี้เป็นรุ่น S นะครับ 2140S ปี 2024 นะครับ อ๋อ ไม่ใช่ ปี เดี๋ยวเราดูทะเบียนก่อนครับ ปี 64 ครับผม นี่เอกสารเป็นเอกสารประมูลนะครับ เป็นชื่อแอดเองนะครับ นี่ชื่อแอด ตำบลเชียงเพ็ง อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรนะครับ ก็จัดในราคาพิเศษนะครับ ตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยนะครับ 146,000 บาทนะครับ ใครอยากได้โรตารี่ก็มีมือสองสวยๆ ใหม่ๆ ขายอยู่ราคา 23,000 บาทนะครับ โอเคครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ